กลับมาอีกครั้งกับเรื่อง Daddy เมื่อผมกำลังจะเป็นพ่อคน นามปากกาโดย ERABOS ตอนที่เจ็ด ตอนกลับบ้าน จากช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ สามวันผ่านไป เสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมลุกไปเปิดประตู เห็นโซ่ยืนอยู่ อ้าว แกมาได้ไงอะ มาได้แล้วเหรอ ตั้งแต่วันนั้นที่มันทะเลาะกับแฟน มันก็หายไปเลย แล้วจู่ๆ มันก็มาด้วยหน้าตาที่สดใส หอ ฉันน่ะ แค่ง้อเขาแป๊บเดียวเขาก็หายแล้ว โซ่พูดพร้อมกับเดินเข้ามาในห้อง อ้าว แล้วเนี่ยไอโอกับไอกวินไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่อ่ะ กวินมันมีธุระที่บ้าน เห็นว่าพ่อของมันกำลังจะสร้างรีสอร์ทใหม่อะไรนี่แหละ ส่วนไอโอเหรอ ก็มีธุระกับที่บ้านเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าอะไร ผมตอบ อืม เขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วเนาะ แกก็กลับบ้างดิ อย่าบอกนะ ที่มันพูดแบบนี้ มันจะชวนผมกลับบ้านอีกแล้ว อะไรของแก แต่ผมยังไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่ กลัวว่าจะมีปัญหากับพ่อ ไปเถอะ ลูกแกจะได้ออกไปเปิดหูเปิดตาบ้าง ก็จริง ลูกอยู่แต่ในห้อง ถ้ากลับไปอยู่บ้าน ไปอยู่ที่โล่งๆบ้าง ก็คงจะดี อืม เออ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  ก็ได้ ในที่สุด ผมก็ยอมจนได้ เย้ โซ่ ดูดีใจมาก ณ บ้านของเบฟ ผมนั่งรถโซ่มา เพราะผมยังไม่มีรถ ส่วนโซ่ก็ไม่ได้รวยอะไร แต่แฟนมันซื้อให้ เลยมีรถใช้ฟรีๆ สวัสดีค่ะ โซ่ ยกมือไหว้พ่อผม ที่นั่งอยู่ที่ห้องรับแขก พ่อผมพยักหน้า แล้วยิ้มให้ ผมได้แต่ยืนอุ้มลูกเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไร เพราะไม่รู้ว่า จะต้องทำตัวยังไง ไหน เอาหลานมานี่สิ ผมไม่คิดว่า พ่อจะพูดคำนี้ออกมา มันทำให้ผมน้ำตาคลอ ผมเดินเข้าไป แล้วนั่งข้างๆพ่อ ส่งลูกให้พ่ออุ้ม อืม หน้าก็เหมือนแกเลยนี่ อย่าเลี้ยงให้มันดื้อเหมือนแกละกัน พ่อพูดเหมือนกับแกล้งว่า แกล้งบ่นเพื่อให้กำลังใจ เพราะจริงๆแล้ว หน้าตาของมะลิไม่ได้เหมือนผมเลยสักนิด ครับ ผมตอบอย่างแผ่วเบา ผมมองดูพ่อที่กำลังอุ้มมะลิไว้ด้วยความเอ็นดู เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าพ่อแกต้องยอมรับมะลิแน่ๆ โซ่มานั่งข้างๆผม แล้วกระซิบเบาๆ ผมรู้สึกมีความสุข นี่อาจจะเป็นความสุขที่ห่างหายไปนานแล้ว ตั้งแต่แม่จากไป และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้มีในบ้านหลังนี้อีกครั้ง ความรู้สึกที่เหมือนได้กลับบ้านจริงๆ ค่ะ จบลงแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้เบฟก็ได้กลับมาอยู่กับพ่ออีกครั้ง แล้วในตอนต่อไปเล่า เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าหากว่า มหาวิทยาลัยได้เปิดเรียนอีกครั้ง เอาใจช่วยเบฟกันนะคะ ผ่านทางช่อง นิยายเสียงเสน่หา บาย Kawisara อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเอาใจช่วยเบฟกันนะคะ ขอบคุณค่ะ